เรื่อง อังกุระเทพบุตร ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่บนแท่นมัณฑุกัมพลศิลา ทรงปรารภอังกุระเทพบุตร ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ตินะโทสานิ เขตตานิ เป็นต้น ทานที่เลือกให้พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญ ข้าพเจ้าทำเรื่องให้พิสดารแล้วแลในพระคาถาว่า เยชานัปปสุตาธีรา เป็นต้น สมจริงดังคำที่ข้าพเจ้าปรารภอินทกะเทพบุตรกล่าวไว้ในเรื่องนั้นดังนี้ว่า ได้ยินว่าอินทกะเทพบุตรนั้นยังภิกษาทัพพีหนึ่งที่เขานำมาเพื่อตน ให้ถึงแล้วแก่พระอนุรุทธเถระผู้เข้าไปสู่ภายในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต บุญนั้นของอินทกะเทพบุตรนั้นมีผลมากกว่าทานที่อังกุรเทพบุตรทำระเบียบแห่งเตาประมาณ12โยชน์ถวายแล้วสิ้นหมื่นปี เพราะเหตุนั้นอินทกะเทพบุตรจึงกล่าวอย่างนั้น เมื่ออินทกะเทพบุตรกล่าวอย่างนั้นแล้ว พระศาสดาจึงตรัสว่า อังกุระ ชื่อว่าการเลือกให้ทานย่อมควร ทานของอินทกะนั้นเป็นของมีผลมาก ดังพืชที่หว่านดีแล้วในนาดี อย่างนี้ แต่ท่านไม่ได้ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทานของท่านจึงไม่มีผลมาก เมื่อจะประกาศเนื้อความนี้จึงตรัสว่า บุคคลควรเลือกให้ทาน ในเขตที่ตนให้แล้วจะมีผลมาก เพราะการเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญแล้ว ทานที่ให้ในท่านผู้เป็นทักขิไณยบุคคลในชีวโลกนี้ เป็นของมีผลมาก เหมือนพืชที่หว่านในนาดีฉะนั้น เมื่อจะทรงแสดงธรรมให้ยิ่งขึ้นไป จึงได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้ก็มีราคะเป็นโทษ ฉะนั้นแล ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากราคะจึงเป็นของมีผลมาก นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้ก็มีโทสะเป็นโทษ ฉะนั้นแล ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากโทสะจึงเป็นของมีผลมาก นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้ก็มีโมหะเป็นโทษ ฉะนั้นแล ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากโมหะจึงเป็นของมีผลมาก นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้ก็มีความอยากเป็นโทษ ฉะนั้นแล ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากความอยากจึงเป็นของมีผลมาก แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ตินะโทสานิความว่า ความจริง หญ้าทั้งหลายมีข้าวฟ่างเป็นต้น เมื่องอกขึ้นย่อมประทุษร้ายนาแห่งบุพพนชาติและอปรัณชาติ เพราะเหตุนั้น นาเหล่านั้นจึงไม่งอกงามมากได้ ราคะเมื่อเกิดขึ้นในภายใน แม้แห่งสัตว์ทั้งหลาย ย่อมประทุษร้ายสัตว์ทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ทานที่ให้ในคนที่ถูกราคะประทุษร้ายเหล่านั้น จึงเป็นของไม่มีผลมาก ส่วนทานที่ให้ในพระขีณาสพทั้งหลาย เป็นของมีผลมาก เพราะฉะนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาค จึงตรัสว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีราคะเป็นโทษ ฉะนั้นแล ทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากราคะจึงเป็นของมีผลมาก แม้ในคาถาที่เหลือก็นัยนี้แหละ ในการจบเทศนา อังกุรเทพบุตรและอินทกัตเทพบุตรก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้เป็นประโยชน์แม้แก่เหล่าเทพบุตรผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล เรื่องอังกุรเทพบุตรจบ ตัณหาวรรควรรณนาจบ วรรคที่ 24 จบ